สวัสดีครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องเป้อาร์ม channel นะครับมื้อนี้ ไอเป้ได้นะครับได้ตู้ลำโพงมาใหม่นะครับตู้ออเดอร์ซีนะครับนี่ครับ
ของสั่งเลยครับ
เป็น ช่างเอฟนะครับ
สุรินทร์
ช่างเอฟสุรินทร์ ตัวนี้ก็เป็นไม้ particle นะครับ20 มิลนะครับสีระเบิดนะครับ ตัวนี้ได้มาใบละ1,700นี่ครับ1,750นะครับรวมส่ง นี่ครับไออาร์มกำลังถอดน็อตนะครับ เพื่อใส่ดอกโอปอมนะครับ มาพามาเบิ่งสภาพตู้นะครับ นะครับ ครับสร้างครับ สร้างให้นะครับนี่ อันนี้ไออาร์มเจ้ากากครับ
อ๋อ
นะครับ
มาสั่งแล้วมันจะดังเนี่ย
กำลังคันออกนะครับ
ใจเย็นครับ
เดี๋ยวผมไปเอาดอกมาก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
จะตอบอะไรอยู่วะ
บสต็อปแต่นี่ครับ เบิ่งกันครับ กับอาร์มเจ้ากากครับ ไปขอนมาดึง งัดขึ้นไป
บอกมา
ไปขอน ครับงัดขึ้น
อันนี้ก็เป็นตู้ออเดอร์4นะครับ ของไอ้เป๋นะครับเนาะเพิ่นสั่งมาโดยที่บ่บอกผมนะครับ นี่ ก็เป็นตู้ออเดอร์4นะครับตู้เบสนะครับ ไม้อัดปฏิเกิลว่ะ
นะ
โอ้โห เอาไปก่อนเนาะ
ดึง
นี่ครับ
มันอยู่ตั้งนี้ นี่เนาะ
โอ้สุดยอดดีครับ นี่ก็เป็นสภาพด้านในครับ จะ เอาพี่น้องมาเบิ่ง
เอาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สภาพด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ไม้ปฏิเกินครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ
ซาวมิลครับใหญ่ครับนะ
บ่แม่นไม้อัดแถนะครับไม้อัดแถผมบ่มีเงินซื้อ
ทำเนี่ยนะครับ
ผม
ผมรวยโพด
บ่แม่นผมจน
บ่แม่นดอกระดับเสียบเป้ครับ
ครับเฮาจะเอาดอกใส่นะครับ ครับ
เอาดอกเข้ามือครับ โอ้ดอกอีหยังครับให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ครับ ดอกนี่ครับ
อบอ้อมครับ
ผมอ้อมทำ ต้องในวัดนะครับ
โอ้สุดยอดครับ
ไม่ได้พี่ไง
เอาลงครับ เอาใจเย็น
วัดก่อน
เฮ้ยกินขนมบ่เฮ้ย
วัดเจ้าหูนะ
เบิ่งแน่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 
ซึ่งจากตรงมาตรง
นี่เอา
จากตรง
เดี๋ยวมัน
จ่อเองสมอ บ่ คือบ่ยิงเขาโลด
นี่หยัง
ตะปูเกี่ยวยิงตามหูมันน่ะ
นี่อยู่วัดหูก่อน
ว่าจังหยัง
เอากะใส่อันนี้เด้มันถือของมัน
อิหยังถือของ ใช่หยังบัด
นี่แหม เอาไปเอา
อิหยังถือของ
ตรงอยู่เว้ยตรงอยู่
ยังถือของ โอ้เจ้างมบ่
แม่มันงมลงอยู่เลยหาเอามา
ใช้ทางมันดังออกบัด
ข้างหน้า
ใช้ทางหน้ามัน
กินกันนะนี่ พ่อ
ก้นตูดนี่
พ่อ
แม่
พ่
บ่
เอ้ย
อย่า
บ่มันออกข้างหน้า
พ่อกินกันนะนี่
ออกข้างหน้าใช้ทางหน้ามัน
พี่ข้างลงพี่
กินกันเลย
ทางลม
พ่อ
แต่บ่มีหยังห้องก้นมัน
จอหูอยู่ดิเปียคือบ่นำลงหมด นำหนุนเนี่ย
ก็น้ำนน
จ้องหูหยังก็นำลงโลด
น้ำนนมันจังแน่น
เจ้า น้ำลงมา
พ่อ
หัว
พ่อกินพ่อ
อะไรเนาะ
ตัวนั้นคือจอซั่นน่ะ
ตัวนั้นมันเขาปิดฝาเนาะ
พ่อกินกันแน่นี่
โอ้ก็ปิดนี่
พ่อกิน
มันสิอยู่
ครับตอนนี้ก็ ยิงน็อตเป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่เป็นน็อตสันไทยนะครับ
เบอร์8
เบอร์8แต่ว่าเป็นเกลียวปล่อยแล้วเนาะเกลียวปล่อยธรรมดาบ่แม่นดอกขวัญนะครับ
อย่าปล่อย
โอ้ต้องให้เขาฟังนำตลอดเว้ย
นะครับ
เอาคลิปนำ
เอาเพราะแน่นธรรมดาครับนี่
โอ้ยมันแน่นธรรมดาแน่นเลยแหละ
ครับวันนี้เราก็จะ ติดเทปนะครับใส่ทั้งขางนะครับ
จะเผื่อยังแล่น
เอาเพื่อกันฟิวครับกันฟิว
กันแล่น แล่นไปหอดนั่นไง
ครับ
เขาติดอยู่สิตัวนี้
ติดมันของข่อยแห้งของข่อยแห้งลมออกเบิดบ่ติดไปแล้ว
อันนั้นอยู่ไสวะ อันนั้นอยู่ไส
เลย
กันไก่
ไปจากกันเลย
แม่กันไก่อยู่
กรรไกรอยู่เฟื่อง
หามาเดี๋ยว
เฟื่องเถียงคนอันหนึ่ง อันใหญ่อยู่นี่นะอันใหญ่
ตื้อดื้อดื้อตื้อ
เปิดน้ำมาได้บ่ ทางมันจังหน่อย
ดอกอบอ้อมนะครับพี่น้อง สี่ ดอกอบอ้อมทำนะครับ
ครับ
ทำ18 นิ้ว นะครับไอเป้กะสุดยอดก็ผมนะครับตอนนี้ครับผมเหมือนสู้เพิ่นมาได้นะครับเนาะ พี่น้องเนาะ
อาจารย์อาร์มกำลังล่ำลองครับ
ครับ ผมกะสู้เพิ่นมาได้ครับดีวีผมกะ <laughs> ไปแล้วครับ
โอ้ย สู้อาจารย์อาร์มบ่ได้ดอกครับอาจารย์อาร์มของแท้ครับ
โอ้โหแท้แล้วครับ
แน่นหลาย
งามนะครับเฮ็ดให้คือคนรอกัน โอ้
กันไกลกับพวกเขาครับ
ลองภูเขาครับพี่น้องโอ้เห็นไหมโอ้
โอ้กันไกลเลยมันคือคนเนาะ ครับ บ่ต้องหลอกไอ้เนาะ
บ่หลอกกัน
เขาบ่ได้หลอกไอ้เนาะ
ไม่สิหรอกมันกูยังบ่ได้หรอก
ครับ โอ้สุดยอดดีๆอันนี้โอ้ได้ไหมอัดแถวตัวนี้น้อยๆหนึ่ง
ไหนอยู่
<laughs> อัดแถวมัวจับเข้าไปอัดแถว
ใช้ทางอีกครับ ก็เป็นแนวทางนะครับพี่น้องใช้เด่นตู้ปิด จะใส่แบบนี้ก็ใส่ได้นะครับ มันเห็นอยู่ มันเห็นอยู่
เห็น
ก็ใส่ได้ครับกาวสองหนานะครับแลนออมเมืองครับ
ครับอ้อมหอด ในเมืองหมดครับ17 โลครับ
ครับ <laughs> ขี่รถอะไรนะครับ ซื้ออยู่บ้านแต่ความหมอมีนะครับ
ปั๊บ โอ้ยหมอนเดียวกับพ่ออยู่บ่นี่ เนื้อมันตัวละหมอนวะ ครับจานอาร์มกำลังลำลอง
ใจเย็นๆครับพี่น้อง
จักหน่อยจะทำการแสดงให้เบิ่งครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เบิ่ง
เอาทำนี้ก่อน
การ
ทำประกอบดอกครับแบบห่างๆครับแบบบานๆครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็น
แล้วระบบยัง เป็นลง
ปิดลง
เอาฟ้าตูมาครับ
ฟ้าตูเขาออกจังสี่เขาก็ต้องเขาจังสี่
แม่น ปั๊บครับ
เอ้า
เนี่ย
ไม่ต่ออยู่นี่
โอ้ต่อที่แล้วครับ
โอ้ย
โอ้ก็ว่าอยู่
นึ่งบวกด้วยใช่มัน ฮะ
บ่จากสต็อปคลิปไว้ที่ก่อนเด้อ
นึ่งบวก อันไหนบวกอันไหนลบ
เดี๋ยวขออย่าต่ออันนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
ครับนี่ครับกะต่อสายนะครับ
เรียบร้อยครับ
ต่อสายเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
แน่นครับ
แน่นครับแน่นบ่
บ่แน่นปานใดครับ
ฮะแน่นหรือบ่แน่นน่าจะรถเลย
สุกสุกสุกเลย
ครับแป๊บหนึ่งนะครับ
กดออกกดออก
มันเหงาอยู่บ่
อ่ะ
ก็บ่ยังเหงา
บ่ได้ละ
ก็บ่มันเหงาซ้ำเลย
ได้อยู่ ฮะ
บ่รู้ตัว
บ่รุด
เปิดไปแล้วรุดเหงาเลย
บ่รุด จะตอบหรือวะปิด
บ่บ่ ครับประกอบตู้กันครับ แล้วตัวนี้บ่ลงเอาขึ้นอีก
ชิบหายแล้ว เอาใส่
ครับ สวัสดีครับผมจานอาร์มสีดำลองครับ เอ้า
เดี๋ยว
โอ้อันนี้มันอยู่ทั้งเครื่อง ครับนี่ครับ
เอามุมกล้องสวย
ครับจานอาร์มจะทำการยิงสกรูนะครับ
นี่เราขอเทียมเนาะ
พอแล้ว
มันแตก
มันแตก
มันบ่อยู่
มันต้องอันนั้นแล้วมันจังเฮ็ด ต้องใส่ตอกใส่
แม่นใช่ดอก
อันนี้เข้าไป ถ้าเป็นน็อตอันนั้นแห้งบานไว้นะ
ตัวนี้ดีอยู่
ตัวแบบของกูนะ ครับไก่เดาแล้วครับ ไก่ที่ได้เปิดนะครับเอ้ยตัวหนึ่ง มันมาจาหนัง
แม่นๆครับ จะตื่นเต้นอยู่ครับนอนมารับลายเหมย เรียบร้อยครับ
ครับ ครับผมเก็บ
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวสีล่องเสียงให้เบิ่งครับว่าตู้ยังก่อน
ครับ ตู้ออเดอร์ซี่ครับ
ออเดอร์ซีครับกับดอก
ชื่อสเปรย์มาคนนะ
<laughs> กับดอกอบอ้อมนะครับ
ครับ
ถ้ำนะครับ
ครับใจมากโอบอ้อมครับ
เอาโอเคครับ
โอบอ้อมทั้งใจครับ
พอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ